สวัสดีค่ะ ไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนออนไลน์ รายวิชา เทคนิคการออกแบบและตกแต่งบ้านประหยัดพลังงานค่ะ ซึ่งเป็นวิชาที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนระดับปริญญาตรี และบุคคลที่สนใจได้รับความรู้เกี่ยวกับการออกแบบและตกแต่งบ้านแนวใหม่เพื่อการประหยัดพลังงานค่ะ ในวันนี้เราจะมาพบกับอาจารย์ชวาล พันดวงเนตร อาจารย์ประจำคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ซึ่งจะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับการระบายอากาศด้วยลมธรรมชาติค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าอย่างสมมติว่า บางบางฤดูกาลลมมันมีฤดูกาลในการเปลี่ยน บางบางบางเดือนลมทางด้านนี้แรงอีกด้านหนึ่ง เบา เราก็อาจจะต้องสลับด้านกันอย่างนี้ถูกไหมคะ
ถูกครับ
ค่ะ เช่นด้านหนึ่งเป็นประตูอีกด้านหนึ่งเป็นหน้าต่าง ถ้าช่วงนี้เราต้องการลมมันเข้าทางประตู เราก็อาจจะเปิดประตูกว้าง แล้วเปิดหน้าต่างให้แคบ เพื่อให้ลมผ่านได้ได้ความเร็วที่แรงพอสมควร
ครับ
ถูกไหมคะ
ถูกครับ
แล้วถ้าสมมติถึงเวลากลับกัน ตอนนี้ฤดูเปลี่ยน ลมเข้าทางด้านหน้าต่างค่อนข้างแรง คือลมมาทางด้านนี้แรงแล้ว ด้านประตู เบา เราอาจจะต้องเปิดช่องหน้าต่างให้กว้างขึ้น แล้วก็ประตูนี้แคบลง อย่างนี้ถูกใช่ไหมคะ
ครับเป็นไปได้แต่ว่ามันมีขึ้นอยู่กับปัจจัยเรื่องลมด้วยนะครับ
ค่ะ
โดยปกติที่ให้ช่องเปิดกว้างแล้วก็เอ่อทางออกแคบเนี่ยจะเร่งความเร็วในช่วงที่เป็นหน้าร้อนหรือหน้าฝนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ทีนี้พอในช่วงหน้าหนาวเราก็ไม่มีความจำเป็นต้องการความเร็วลมสูงมากนักนะครับ
น่ะอ่า ค่ะ ค่ะ
อาจจะพอสลับแล้วความเร็วลมก็ช้า
ค่ะ
พอดีตามที่เราต้องการได้นะครับ
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าก็มีปัจจัยหลายอย่างครับเพราะว่าลมที่ผมแจ้งไปแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่คำเอ่อคาดการณ์ได้ยากว่าจะมาเร็วหรือมาน้อยนะครับ
ค่ะ
แต่ก็จะแนวโน้มว่าจะส่งผลดีต่อบ้าน
ค่ะ อันนี้ก็จะจากที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ก็คือนอกจากดูเรื่องของทิศทางฤดูของลมแล้ว ก็ยังมีเรื่องของฤดูกาลว่าเป็นฤดูหนาวหรือฤดูร้อน ว่าถ้าฤดูร้อนเราก็ต้องการความเร็วลมแรง แต่ถ้าฤดูหนาวเราก็คงไม่ต้องการความเร็วตรงนี้มากถูกไหมคะ
ครับ
ค่ะ อาจารย์คะนอกจากเรื่องของทิศทางที่อาจารย์พูดแล้วเนี่ย แล้วถ้าเกิดสมมติบ้านเราสร้างไปแล้วอะค่ะ
ครับ
เราไม่ไม่สามารถที่จะไปแก้ไขตรงตรงจุดของตัวบ้านได้แล้ว เรามีวิธีการแก้ไขปรับปรุงยังไง เพื่อให้สามารถรับลมได้เหมือนที่อาจารย์บอกเมื่อกี้อะค่ะ
ครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเป็นกรณีกรณีครับอย่างเช่นกรณีที่บอกว่าช่องเปิดไม่สัมพันธ์กับลมที่เข้ามานะครับลมอาจจะวิ่งขนานกับช่องเปิดไม่ไหลเข้าสู่ตัวอาคารเลยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
วิธีแก้อาจจะไปเพิ่มที่ภายนอกครับด้วย landscape เช่นต้นไม้หรือแม้แต่ตัวอาคารเองโดยการก่อผนังเป็นครีบขึ้นมาบังทิศทางของลมเดิมนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อลมปะทะกับตัวผนังนี้แล้วยังไงลมต้องหาทางออกไป
อืม
มันก็จะไหลออกไปด้านข้างนะครับ
ค่ะ
ซึ่งพอบังคับให้ไหลไปด้านข้าง ก็จะไหลเข้าไปหาตัวช่องเปิดที่ขนานกับทิศทางเดิมของลมเนื่องจากลมเริ่มเปลี่ยนทิศไปแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งก็จะทำให้เกิดการระบายอากาศได้มากขึ้นจากเดิมที่ไม่ไหลเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ก็อาจจะไม่ได้สูงเท่ากับการหันด้านที่รับลมโดยตรงนะครับ
ค่ะ
หรือบางกรณีอย่างเช่นการเปิดช่องหน้าต่างนะครับ
ค่ะ
การออกแบบชายคาด้านบนที่สูงขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ก็จะทำให้มีการเก็บลมที่ไหลเข้ามาเพื่อบีบเข้าสู่ตัวอาคารได้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
จะเห็นว่าช่องเปิดที่อยู่ใต้ชายคาที่ยื่นออกไปเนี่ย
ค่ะ
ลมจะพัดเข้ามาได้เร็วกว่าช่องเปิดที่ไม่มีชายคายื่นออกไปบังด้านหน้านะครับ
อืม ค่ะ
ทำให้ปริมาณของลมเนี่ยเข้ามาได้เยอะขึ้นหรือว่าไหลได้เร็วขึ้นนะครับ จะส่งผลให้เกิดความน่าสบายขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้เรื่องของการใช้หลักเรื่องแรงกดดันอากาศมาทำการระบายอากาศแล้วนะครับ
ค่ะ
หลักเรื่องของอุณหภูมิก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถนำมาใช้ในการระบายอากาศได้นะครับ
ค่ะ
โดยที่ใช้ความร้อนเนี่ยครับทำให้บ้านเราเย็นลง
อืม ความร้อนทำให้บ้านเราเย็นได้ยังไงคะ
ครับ ครับ โดยระบบนี้เรียกว่าระบบเรียกว่า Stack Effect Ventilation นะครับ
ค่ะ
โดยการทำให้ช่องปล่องด้านบนของบ้าน เช่นช่องใต้หลังคา
ค่ะ
ครับ หรือว่าตั้งใจสร้างปล่องขึ้นมาต่างหาก สร้างด้วยวัสดุที่นำความร้อนได้ดีเช่นโลหะนะครับ ทาสีเข้มสีดำ จะทำให้อากาศบริเวณนั้นเนี่ยมีความร้อนสูงขึ้น อากาศบริเวณใต้หลังคาที่ร้อนขึ้น ถ้าเราเปิดช่องระบายอากาศให้อากาศก็จะไหลขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าบ้านด้านข้างมีช่องหน้าต่างที่เราเปิดเปิดไว้ อากาศที่เย็นกว่ารอบๆอาจจะอากาศจากใต้ต้นไม้ก็จะไหลเข้ามาแทนที่อากาศร้อนที่ลอยตัวสูงขึ้น ระบบนี้ก็จะเป็นระบบที่ทำให้อากาศเกิดการไหลเวียนโดยไม่ต้องพึ่งแรงดันลมจากภายนอกครับ
อืม อืม ค่ะ วันนี้เราก็ได้รับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการระบายอากาศด้วยลมธรรมชาติเป็นอย่างมากเลยนะคะ ต้องขอบพระคุณอาจารย์ชวาล พันดวงเนตรเป็นอย่างมากค่ะ ที่เสียสละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่กับความรู้ดีๆในไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต สวัสดีค่ะ